ส่วนในเรื่องของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ในรอบอาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องของการ นิสัยง้องอนกันฮะไม่ว่าท่านจะทำงานอยู่ตรงไหนจะเจอใครจะเจอความรักก็จะเป็นลักษณะของคนที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของดาวพฤหัสแปลว่าเงินเก่าๆแสดงว่าในคนวันจันทร์ช่วงนี้อาจจะต้องเอาเงินเก่าที่ท่านสะสมไว้ออกมาใช้นะครับระมัดระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานช่วงนี้ก็คล้ายๆวันอาทิตย์นะฮะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนที่อายุมากกว่ามาพูดคุยให้ย้ายงานเปลี่ยนงานเหมือนกันอย่าเพิ่งตกปากรับคำนะครับใช้เวลาตัดสินใจนิดหนึ่งนะครับ